เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เวลาที่เรารู้ว่าเพื่อนๆ ไปเที่ยวกัน ไปทำอะไรสนุกๆกัน แต่ว่าไม่มีเราอยู่ในนั้น โอ้โห ความรู้สึกที่เหมือนถูกทิ้งไว้ข้างหลังเนี่ย มันทั้งเจ็บทั้งสับสนเลยเนาะ วันเนี้ยเราจะมาลองเปลี่ยนความรู้สึกแย่ๆแบบนี้ ให้กลายเป็นความเข้าใจที่มันทรงพลังกว่าเดิมกันครับ ประโยคนี้เลย แหมไม่เห็นชวนเลยนะ แค่ได้ยินก็รู้สึกจี๊ดๆแล้วใช่ไหมครับ มันเป็นคำทักที่เหมือนจะพูดเล่นๆนะ แต่ข้างในน่ะ โอ้โห มันแฝงไปด้วยความน้อยใจ ความคาดหวังเต็มไปหมดเลย แล้วคำพูดแค่นี้แหละครับ ที่ดึงเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบอึดอัดสุดๆ ได้ทันทีเลย ใช่เลยครับ มันเป็นคำถามที่เอาจริง ๆ หลายคนไม่กล้าถามออกไปตรงๆหรอก แล้วมันก็มีเหตุผลของมันอยู่นะครับ เพราะการที่จะถามแบบนั้นออกไปเนี่ย โห มันต้องใช้ความกล้ามากๆเลยนะ มันเหมือนกับเรายอมเปิดเผยความรู้สึกที่มันเปราะบางที่สุดของเราออกมาเลยว่า เฮ้ย เราแคร์นะ เราอยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนะ ทีนี้เรามาลองเจาะลึกกันดูอีกหน่อยดีกว่าว่า เออ แล้วทำไมล่ะ ทำไมไอ้คำถามที่มันดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาแบบนี้ มันถึงได้สร้างความรู้สึกเจ็บปวดได้มากขนาดนี้กันนะ มันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใต้นั้นกันแน่ นี่แหละครับ คือแก่นของมันเลย เพราะว่าลึกๆแล้วน่ะ เราแอบหวังอยู่เสมอว่าคำตอบที่เราจะได้ยินกลับมาคือ โอ้ย โทษที โทษที เราลืมไปนะคือเราอยากให้มันเป็นแค่อุบัติเหตุไงครับ ไม่ใช่ความตั้งใจ เพราะการต้องยอมรับความจริงว่า เฮ้ย เขาตั้งใจไม่ชวนเรานะ โห อันนี้มันเจ็บกว่ากันเยอะเลย โอเคครับ เข้าสู่ส่วนแรกกันเลย ส่วนที่เราจะมาเผชิญหน้ากับความจริงที่มันเรียบง่ายมากๆ แต่ก็อาจจะเจ็บปวดที่สุด เกี่ยวกับการไม่ถูกชวนนี่แหละครับ และคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเหตุผลที่แท้จริง มันคืออะไรกันแน่ ทำไมในแผนของเขาถึงไม่มีชื่อเราอยู่ด้วย ก่อนที่เราจะไปดูคำตอบกันแบบชัดๆนะครับ อยากให้ลองนึกถึงหลักการนี้ก่อนเลย คือคำตอบที่มันง่ายที่สุดน่ะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับ เรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิดก็ได้ มาถึงเหตุผลข้อแรกนะครับ มันอาจจะฟังดูเจ็บปวดหน่อยนะ แต่ความจริงก็คือ เขาไม่ได้นึกถึงเราครับ ใช่เลย คือตอนที่เขาวางแผนกัน ตอนที่เขาคุยกันอะในหัวของเขาไม่มีเราอยู่ตรงนั้นเลย มันง่ายๆแค่นั้นเอง ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ และนี่คือความจริงข้อที่สองครับ ซึ่งอาจจะตรงไปตรงมายิ่งกว่าข้อแรกอีก นั่นก็คือ เขาไม่อยากให้เราไปด้วย อืม บางทีมันก็ชัดเจนขนาดนี้เลยครับ เขาแค่อยากไปกันเอง ไม่อยากให้เราไปร่วมวงด้วย มันไม่ใช่ปริศนาอะไรที่เราต้องไปนั่งตีความให้มันวุ่นวายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือการที่เราไปวิ่งไล่ถามหาคำตอบ หาคำยืนยันน่ะ มันมีแต่จะทำให้เราเจ็บปวดใจเปล่าๆ จริง ๆ นะครับ บางครั้งการยอมรับความจริงที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย อาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าก็ได้ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลยครับ คือการที่เราจะลองมาพลิกมุมมองกัน จากประสบการณ์ที่มันแสนจะเจ็บปวดเนี่ย ให้กลายเป็นข้อมูล เป็นโอกาสในการเรียนรู้ที่มันมีค่ามากๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ลองเปลี่ยนมุมมองดูนะครับ จากเดิมที่เรารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกว่าถูกลืม รู้สึกว่าเราไม่สำคัญเลย ลองเปลี่ยนมามองว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้ว เรากำลังได้รับความชัดเจนต่างหากล่ะ เรากำลังได้รู้ว่า ใครกันแน่ที่เห็นค่าเราจริง ๆ และเราสำคัญกับเขาในตอนไหน นี่แหละครับ คือการเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นข้อมูล ใช่เลยครับ ย้ำตรงนี้อีกทีนะ การที่ไม่ถูกชวนเนี่ยมันไม่ใช่คำตัดสินว่าเราดีหรือไม่ดี มีค่าหรือไม่มีค่านะครับ แต่มันคือข้อมูลชิ้นหนึ่ง ที่ทำให้เราเห็นอะไรๆชัดเจนขึ้นมากเลย แล้วข้อมูลที่ว่าเนี่ยมันช่วยตอบคำถามสำคัญสำคัญอะไรได้บ้าง มันช่วยให้เรารู้ว่า ใครกันนะ ที่อยากมีเราอยู่ด้วย แล้วอยากให้อยู่ด้วยตอนไหน เราสำคัญกับใครในสถานการณ์แบบไหน แล้วจริง ๆ แล้วน่ะเขาให้ค่ากับเรามากน้อยแค่ไหนกันแน่ เห็นไหมครับว่ามันทำให้ภาพความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างเนี่ยมันชัดขึ้นเยอะเลย แต่ก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับว่า ถึงแม้ความชัดเจนนี้มันจะมีประโยชน์มากๆก็จริง แต่ไอการที่เราได้รู้ความจริงว่าเรายืนอยู่ตรงจุดไหนในความสัมพันธ์น่ะ เอาจริง ๆ แค่รู้มันก็เจ็บพอแล้วล่ะครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว แต่ก่อนจะสรุปกันไปทั้งหมด มันมีข้อควรระวังสำคัญอยู่สองข้อ ที่จะมาช่วยเพิ่มความละเอียดอ่อนให้กับเรื่องทั้งหมดนี้กันครับ สองข้อนี้สำคัญมาก ๆ เลยครับ ต้องลองเช็คดูนะ ข้อแรกคือเรื่องการชวนตามมารยาท เคยเจอไหมครับ การชวนที่เรารู้สึกได้ว่ามันเป็นแค่การชวนเพื่อให้ดูดี ชวนไปอย่างนั้นเอง แบบนี้มันไม่เหมือนกับการที่เขาอยากให้เราไปอยู่ด้วยจริง ๆ นะครับ มันเป็นเรื่องของการรักษาน้ำใจเฉยๆ กับข้อ สอง อันนี้ต้องมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองบ้าง คือปัจจัยการเทนัด ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นสายเทนัดเขาตลอด ชวนแล้วไม่ไป ยกเลิกนาทีสุดท้ายบ่อยๆ การที่ไม่ถูกชวนในครั้งต่อๆไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยใช่ไหมครับ มันก็เป็นผลที่ตามมาแบบตรงไปตรงมานั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ สองข้อนี้แหละครับ ที่จะคอยเตือนให้เรามองสถานการณ์อย่างรอบด้านมากขึ้น แล้วก็ซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย ก่อนที่เราจะรีบด่วนสรุปอะไรไปเอง และสุดท้ายนี้ อยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ในครั้งต่อไปที่คำเชิญมันมาไม่ถึงเรา แทนที่จะรู้สึกน้อยใจ ลองเปลี่ยนมาตั้งคำถามกับตัวเองดูไหมครับว่า ข้อมูลชิ้นใหม่ที่เราเพิ่งได้รับมานี้ มันกำลังบอกอะไรกับเราอยู่กันแน่